นั่นน่ะมันก็
ไม่ใส่เขียในถ้ำมันเนาะนอกถ้ำมันน่ะเนาะ
ท่องเที่ยวมาแอวก็บ่มีที่จะไปไหนน่ะมันสามกันน่ะกันที่หมดนี่นี่
ไม่แอลกับวัดบุญยืนนี่ฮะในเวียงกันเนี่ย
ถ้า ไปให้สมัยเนาะไปแอวกันเนี่ยมันมีถ้ำมีพระอย่างนี้ในของเลยนะเจ้า
เอ้ย เจือเตอะถ้าเปิ่นไก่หั่นน่ะเปิ่นซื้อน้ำสักขวดรีโพสักขวดหรือว่า
เจ้า
ซื้อผักซื้อจีนเนาะอบต.ก็ได้สตางค์เนาะ
เจ้าเอาฝากพี่บุ้ยจังเจ้าเนาะ
โอ้ยินดี เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้านี่จะลงไปเวียงสาจะเอาแผ่นอันหนังไปเปิ่น ครับ
อ๋อพี่ก็เจอโอ้ก็นายกอย่างมันนั่นก็ได้กันเนาะ
ครับ เอาได้ครับพ่อพี่ไอ้ผมทั้งนั้นครับนายกอบต.นี่เปิ่นพยาอีเอ้ยการทำอย่างสักอย่างพี่จะบอกไอ้ก่อนว่าบางครั้งเนาะมันต้องมีสมาร์ทมีสตางค์ในการขับเคลื่อนเล็กน้อยแต่ว่าถ้าจะพัฒนาแต่นายกก็ต้องได้รับแรงใจจากหมู่เอ้ยหมู่ปีน้องหมู่เนี่ยแต่จ้องช่วยกัน น้อย
เจ้า
มาจากใจโอ้ค่าอันไขเครื่องเผาเวียงนี่พัฒนาขึ้นนายกเจิญเจ้าบ้านไปร่วมพัฒนาเหียเนี่ยวันป่อวันแม่วันอย่างวันปีใหม่ก็ได้ไปเที่ยวไปพัดเหียเพื่อจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วจะ ได้เงินท่องเที่ยวตีเขามีความภาคภูมิใจเฝ้าดูแลอย่างเงี้ยครับเนาะ
เจ้า
โอ้ยินดีครับยินดีครับ
เจ้าขอบคุณค่ะ
ครับ ฝากท่านพระอาจารย์สามารถด้วยแต่ว่าเปิดโทรศัพท์มาอวยพร ถามกับแม่ถามกับมา เป็นเซลกันมานะ <laughs> แบบนี้50 ปีปีนี้บริอายุ ก็ต้องชื่นชมนะครับหลายๆตีก็ถึงบอกแล้วเมืองน่านเนี่ย นะครับสิ่งที่จะได้เงินได้ความประทับใจสิ่งที่เขายินยอมพร้อมจะได้คือ การพัฒนาตีท่องเที่ยวนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อยากจะเรียนผ่านเรียงซักเนาะค่ะ ว่าอัน
เดี๋ยวผมไม่ใช่เรื่องสั้นนะครับผมสบทนั่นผมปุ้ยครับปุ้ย
สวทอำเภอค่ะค่ะขอโทษค่ะอยากจะเรียน เกี่ยวกับ ตีภาค ข้าวของรถยนต์นี่นะคะส่วนมากนี่จะมี ตีภาคข้าวน่ะปัก ปิดทับหมายเลขนะคะแล้วแต่ที่นี่เกิดว่ามีการอุบัติเหตุนี่เขาจะบอก สามารถหันหมายเลขได้ค่ะเจอหลายเลยอยากจะให้
จะได้ครับตีภาคอย่างครับตีภาค
ที่ภาคข้าวเนี่ยค่ะ
อ๋อกันจนนะก้าที่เป็นโค้งเล็กที่เป็นเล็กนะก้าครับ
ด้านหลังอ่ะ ใจค่ะ มันไปปิดป้ายทะเบียนรถเนี่ย แล้วที่นี่ถ้าหากเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราจะบ่สามารถพอหันได้
บังเหีย
นี่นะคะอยากจะให้ทางจราจรหรืออย่างแก้ไขนะคะ
เอ้ยเจียก็ว่าการที่ใส่โค้งเล็กกันจนหน้าหลังเนี่ยบังป้ายทะเบียนเนี่ยตำรวจทางหลวงถ้าไปตั้งแต่ภาคกลางไปแต่ยับแต่อันนี้
ค่ะ
บอกซื่อๆว่าเปิดอารมณ์อรวยบอกว่าเรียกกันใจอะอย่างกระจับเห็นหมดแต่ว่าเหมือนเอ้ยนี่เกิดถูกอันนี้กฎหมายเปิดไปมีนะใส่กันจนแบบนี้นะเปิดจะเพื่อหันป้ายเห็นป้ายทะเบียนอย่างชัดเจนรถคันหน้าคันหลังสามารถมองเห็นได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะจ้ะค่ะ
โอเคยินดีครับขอบคุณครับ
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งคือคนเวลานั่งรถไป แอวในที่ต่างๆอ่ะเวลาดื่ม เอ็มร้อยหรือว่า เบียร์อย่างเงี้ยแกก็จะโยนทิ้งข้างทางอย่างเงี้ยดูแลวน่าเกลียดมาก
นี่หันกับตาเลยก็ครับ
ค่ะค่ะ
โอเคครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากนะคะท่านอาจารย์ช่วยจัดการค่ะค่ะ
จิตสำนึกของ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่เป็นจิตสำนึกของแต่ละบุคคล นะครับ มีถังขยะเหียมีถุงใส่โอ้ขายกาไปขว้างนะขายดีดูเพราะเดี๋ยวหมู่กลุ่มทางคนไปเที่ยวพัดตังไปจะ ไปปัดไปอันเอา ตีตัดหญ้าไปโดนขวดจะได้เจ็บเห็นไหมนะ ดีครับ
ปุ้ยให้กำลังใจเนอะ
โอ้ป่าบัดดีปีใหม่ครับ
เออให้กำลังใจอัน พี่ปุ้ย
ครับ
ให้พี่ปุ้ยบอกรายละเอียดที่ต้นพญาเสือโคร่งเนี่ยมันจะบานมาได้ที่
บานแล้วบานแล้ว
ไอ้มันตูมอยู่เนี่ย
ว่าไปเอ้ยไปบ่ได้ครับ
วันที่21
นะไปวันนี้เลย พอดีน้องสาวผมอยู่เวียงสาปังปอน <laughs> เปิดเอามาอวดกัน
เปิ้นจะบานถึงมาได้
อ๋อก็น่าจะเนี่ยครับมกราเนี่ยครับบอกว่าเนี่ยเข้าใจไปเถอะบัดนี้ล้อ บัดนี้ล้อ จากหันไปหันจากหันไปนี่ไปแอวให้พ่องไปให้กำลังใจพี่น้องคุณสถานไปกินสตรอเบอรี่ของอันสวนแม่โจ้นี่ไปดูสวรรค์บนดอย
ออกไปแล้วซื้อบ่ตัน
เนาะ <laughs> แล้วก็อย่างนั้นเนี่ยแหละเราจะรอปีหน้าก็ครับ
ดีเนอะพี่ปุ้ยเนอะ
ครับ <laughs> ไปพอเหีย นะครับถ้าของเขานี่เก็บมีลุงจ่าสันติชัย ขับรถขึ้นไปไทยเนี่ยก็พอได้หันในเฟซกับขอยเหมือนกัน แต่ตัวเองจะวนไปพอปลาเห็นหนักกว่าสวัสดีครับ
ครับผมสิ พูดเรื่องการใช้รถใช้ถนนนะครับเนาะ
ครับเชิญครับ
ครับสายตาวังผานะครับคือเส้นทาวังผาศิลาเพชรเนี่ย เข้าตำบล
เดี๋ยวบนยมแต่บนครับผม
ยม ครับพอดีว่ารถอาจจะมีรถเป็นพวกรถบรรทุก10 ล้ออย่างนี้ครับเนาะ ก็อันเป็นเวลาบางครั้งนี่ผมหันคือเขาอยู่คือใจถนนสายนั้นตลอดเรา รถกันนักมาเจ้ามาแรงอย่างนี้ครับเปิ้นบ่เคยที่จะ ขับจ้าๆเนี่ยเปิ้นขับเร็วนะครับเนาะ
อ๋อครับ
แล้วก็มีละเด็กนอนชาวบ้านอย่างนี้ตัวแล้วก็ช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวอย่างเปิ้นก็เข้าไปเส้นนั่นเปิ้นไป ที่นี่ผมว่าฝากหมู่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าเจ้าของกิจการเปิ้นนี่นะครับเนาะ
บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวจะเอิ้นบอกป๋าเสิร์ชเถอะบ่เป็นหยังบอกป๋าเสิร์ช
ครับ แม่นะครับ
บ
นะครับใจ่ละ
เป็นหยังเปิ้น บอกก็ได้บางทีป๋าเสิร์ชเปิ้นกับว่าขันปะกันกับเปิ้นว่าโอ้แล้วปุ้ยแต่คนขับรถมันก็ลืมไปพ่องอะหยังพ่องดีมากพี่บ่ไปเป็นห่วงครับเพราะว่ามันหมู่เดียวกันหมด
เป็นห่วงเนาะครับเนาะ
อ๋อโอ้การหายห่วงปีเสิร์ชจอมผ้านะ
ครับครับครับ
<laughs> บ่เป็นหยังครับยินดีครับ
นะครับพี่ครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เจ๊ก็ยังว่าก็เหมือนในเวียงเหมือนกันนะครับ ป้าป๋าลูกพี่เสิร์ช <laughs> ช่วยบอกคนขับหน่อยก็เหมือนในเวียงกันนะครับห้ามข้าว คนขับรถกับโอ้โหเนี่ยพาเข้ามาเนี่ย เฮ้ยใส่ไฟเนี่ยเจ้าของกิจการตึกบอกละ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่ปุ้ยครับ
ครับ
ผมก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ปภ.
แล้วก็ ตำรวจบ้านทุกคนนะครับเนาะ
ครับ
ยังไม่ได้ขอบคุณเป็นเตือเลย
ขอบคุณเลยเชิญครับ
แล้วก็ ทำอย่างผมก็ขอชื่นชม พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเนาะเมืองน่านเฮา
ครับ
เป็นเจ้าบ้านที่ดีมากเลยครับ การถามจ้างก็ผมสังเกตว่า3-4 วันนี่นะ
ครับ
ผมมีแล้วจะหวานเรื่องกดแต่ไรก็อย่างก็บางห้องเปิ่นมาจากต่างจังหวัดหรือคนบุหูตีหูตางเปิ่นกันเงี้ยเงี้ยห้องนี้นะ ผมเห็นแล้วผมก็ดีใจเนี่ยผมเป็นพี่น้องบ้านเฮานะ
ครับ ครับ
แล้วก็ผมไปเห็น ที่หนึ่งคนจอดรถแต่คนบุหูไปไหนเนี่ยผมเห็นละออนเยาวชนบ้านเฮาเนี่ย
อืม
ผมสังเกตเห็นนะ
ครับ
เขาไปถามว่าสวัสดีค่ะมีอะไรให้หนูช่วยเหลือไหมคะแต่ผมดีใจขนาดเลยนี่
อืมครับ
จะขอขอบคุณผ่านทางรายการนี้ด้วยนะพี่เนาะ
โอ้ยินดีครับด้วยความเคารพครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ครับอันนี้แหละครับสิ่ง ที่ผมพยายามแล้วก็ตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านลงมาจนถึงเอาว่ากับนั้นผู้ใหญ่บ้านทุกคนอยากให้แบบนี้โดยเฉพาะ นะครับที่เป็นห่วงแล้วก็ฝากในโทรศัพท์มาอวยพรผมคือท่านนายกตังลิ้นเราอนุญาตบอกตอนนี้เพราะว่า หลากหลายได้ไปเยี่ยมแล้วก็ได้หันสิ่งนี้อยากจะบอกผ่านพี่น้อง การเป็นเจ้าบ้านที่ดีสิ่งที่เขาจะบอกกล่าวเล่าขานคือสิ่งแบบนี้ นำสิ่งดีๆไปบอกกล่าวเล่าขานเหมือนทูตสวรรค์นำข่าวดีไปบอกกันนะครับต้องขอบคุณอย่างสูงวันนี้นะครับจะได้กระจ่างช่วยกันใส่ใจ ไม่ต้องว่าอย่างครับรถล้างเนี่ยรถชมเมืองเนี่ย ใจเวลาประมาณชั่วโมง10เนี่ยเปิ้นนั่งเนี่ยต้องชื่นชม เดี๋ยวถ้าผมเป็นใกล้หรือว่า ผมจะบอกให้รถชิดซ้ายให้เปิ้นแซงไปก่อนแต่บางการกระถ่ายวิดีโอบ่อยากจะแซงรถกระหลักมานักแต่บ่เคยมีเสียงแตรบีบไล่แบบบ่พอใจ ต้องขอชื่นชมเป็นพิเศษ นะครับ แล้วก็เที่ยวนี้ก็ฝากคือสมาคมธุรกิจโรงแรมและร้านอาหารประชุมปรึกษาหรือเพื่อแก้ไขปัญหาต่างยืนมา แอนอกมาอู้กันยอมรับสภาพและอู้กันแต่ จะช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะแผนพับแผนที่ได้จะได้ ขออนุญาตบอกนี่ว่าบะดีคือท้องถิ่นเปิดยะนะครับงบประมาณมันจับกัดจำเคลียร์ท่านได้ รับผลโดยตรง โรงแรมร้านอาหาร นะครับพร้อม ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเทศบาลเมืองน่าน ในภาพรวมของจังหวัดยินดีจะบริการ บอกกล่าวเล่าขานเพื่อ อย่างน้อยเป็นจุดว่าได้บอกกล่าวเล่าขานแต่ท่านต้องมีส่วนร่วมเพราะท่านได้รับผลประโยชน์โดยตรง เสียสละครับ500 600ปันแล้วแต่ หลงขันกันทำแผนภาพปฏิตีมีเจือร้านท่านท่านจะสบายใจอ่ะขออนุญาตเอ่ยถึงเมื่อกี้โรงเรียนมาแพอ่างน้ำอ้อเชียงกลางกรุณาปลดป้ายลงด้วย นักท่องเที่ยวไปแล้วเปิดง่ายมาอยู่นี่ครับมุงตึดนี่เนอะไปปลดป้ายออกเหียแล้วก็หันแต่ว่ามันซื้อหันที่ไหนตีหนึ่งไปนัดแข่งแฮปิดสนามยังบอกลงเดียวเจอนิมนต์เอาลงได้แล้วครับมันหกนะครับวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ กับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านใหม่นะครับ ท่านนายอดิศรพิทยายน บกรเป็นหัวหน้าสำนักงานจังหวัด เชียงรายนะครับเป็น แต่ตีพอได้หนังสือคือรองผู้ว่าราชการ อำนาจเจริญ รักษาการรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านแต่ไทยนิวเขียนแล้วเป็นท่านอดิศรพิทยายนนะครับเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านก็ต้อนรับเลยท่านจะเดินทางมาไม่ได้บ่ฮู้นะครับเดี๋ยวนี้ก็ โรงเรียนนคส รับสมัครนักเรียนนะครับน่านคริสเตียนศึกษาทุกระดับชั้นไปติดต่อสอบถามกันได้แล้วก็รับสมัครคนงานที่ยังว่างงานอยู่นะครับใครที่อยากจะเป็นคนงานของนคส71036แต่ที่แน่ไปหาที่ห้องทะเบียนโรงเรียนครับ ด้วยความห่วงใยครับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน นะครับท่านนายกอารยะ ท่านท้องถิ่นจังหวัด นะครับท่านเฉลียฝ่ายนั้นใช้และก็โดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองน่านท่านสุรพลนิสุทธิ์ได้ห่วงเรื่องของการเดินทางวันนี้ และท่านยังหลงเหลืออยู่นะครับขอบคุณทุกท่านที่ใส่ใจและฮักบ้านฮักเมืองแผ่นดินนี้คือถิ่นเกิดขอทดเทิดและแทนคุณ แก้ไขครับออกมาขอโทษและก็น้อมรับ และแก้ไข สำหรับเรื่องของการเก็บตีจอดรถวัดพระราชแห้งแต่ว่าได้รับการประสานมาแล้วว่าเป็นการเข้าใจผิดต่างวัดและก็ต่าง เจ้าบ้านบ่มีส่วนหู้เห็นแต่อย่างใดนะครับเป็นการกระทำของคนบางกลุ่มที่ได้แอบอ้างและก็ได้แก้ไขวันนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับยืนยันว่าจะแห้งจะมีการเก็บการถจอดได้เป็นงานประเพณีและก็คือเจ้าบ้านได้มีส่วนมีรายได้ในการจัดงานประเพณีแต่อันนอกเหนือจากนั้นเปิดมีการเก็บสตางค์ครับขอบคุณครับที่ได้โทรศัพท์มาบอกกล่าวเราขานซึ่งกันและกันเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยใช้รถใช้ถนนนะครับซ้ายคันขวาคันแบ่งกันไปร่วมทำกิจกรรมดีๆนะครับในปีมะโรงนะครับ2555มีความสุขซึ่งกันและกันครับป้ากับไปครับวันพุธครับวันนี้ผมอภิญญาเดชาติวงศ์ผู้ดำเนินรายการ ลากันไปก่อนครับเจ้าพรครับสวัสดีครับ
นครน่านเมืองงามงามประเทืองงามพร้อมรุ่งเรืองมงคลงานนครน่านเมืองดี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกาค่ะ การ